สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สง่างามพระราชินีทรงเผยผ้าไทยสู่สายตาชาวโลก วันที่ 27 เมษายน 2568 เผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ขณะเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏาน อย่างเป็นทางการพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์นัมเกล วังชุก ระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 เมษายน 2568 ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์ชุดไหมไทยอันเปี่ยมด้วยความอ่อนช้อย และงดงามตามแบบฉบับวัฒนธรรมไทย ทรงถือกระเป๋าย่านลิเภาผลงานจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ อันสะท้อนพระราชหฤทัยในการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และสนับสนุนหัตถศิลป์ไทยให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติ การเสด็จเยือนครั้งนี้นับเป็นการกระชับสัมพันธไมตรี ระหว่างราชอาณาจักรไทย และราชอาณาจักรภูฏานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศแห่งไมตรีจิต และความชื่นชมจากประชาชนทั้งสองประเทศ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ